ในคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับแบตเตอรี่ชนิด Deep Cycle แบบเจลยี่ห้อ Deep Gel ที่ทาง ENGINEO เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็แบตเตอรี่ชนิดเจลนะคะ ก็ถูกพัฒนามาเพื่อใช้งานกับระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่ชนิดนี้นะคะ ก็จะใช้เจลแทนน้ำกรดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อนำมาใช้งานก็จะไม่ต้องคอยบำรุงรักษาหรือคอยเติมน้ำกลั่นนั่นเองนะคะ ข้อดีของแบตเตอรี่ Deep Gel เนี่ยก็สามารถคายประจุได้ลึกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีอายุรอบการใช้งานถึง หกร้อย รอบค่ะ อีกทั้งยังถ่ายเทความร้อนได้ดีเนื่องจากตัวเจลเนี่ยจะกระจายไปทั่วแบตเตอรี่ทั้งลูกค่ะ จึงสามารถถ่ายเทความร้อนกับตัวเปลือกแบตเตอรี่ได้ง่ายค่ะ ก็ถือว่าดูแลรักษาง่ายทนทานและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ชนิด Deep Cycle แบบเจลยี่ห้อ Deep Gel ที่ทาง ENGINEO เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ ก็คือรุ่นขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ฮาว และรุ่นขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ฮาว ค่ะ หากสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อคอนแทคตามนี้ได้เลยนะคะ